ระยะเวลาที่เราได้มีโอกาสใกล้ชิดกับคุณแม่ ซึ่งป่วยเป็นอัลไซเมอร์แบบนี้ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยคิดว่าคุณแม่จะมีอาการแบบนี้ไหม
ไม่เคยคิดเลยครับ ก็คิดอยู่ว่าทำไมต้องเกิดอันนี้กับครอบครัวของเรากับแม่ของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีคิดอยู่ครับแต่ก็ไม่เคยคิดว่าท่านจะเป็นอย่างนี้ครับ
คุณชานนท์มาอยู่กับแม่ก้าแล้วก็พี่สนุกเกอร์นานหรือยังมาช่วยดูแลตอนนี้เนี่ย
ครับ เริ่มเข้ามาอยู่ตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนี้ครับ
ตอนที่มาอยู่กับคุณแม่คุณแม่จำเราได้ไหม
ยังจำไม่ได้ครับแต่ก็ค่อยๆค่อยๆคุยกันเงี้ยครับ
หรอ อืมแล้วเวลาคุยเราจะบอกคุณแม่ว่าไงแนะนำตัวว่ายังไง
ก็จะบอกว่านี่เป็นลูกชายของคุณแม่อีกคนหนึ่งนะครับชื่อชานนท์ แต่งตัวกินข้าว
ในหนึ่งวันเราทำอะไรกับแม่บ้างกิจกรรมที่ทำร่วมกัน
อ่าก็ตื่นขึ้นมาก็พาแม่อาบน้ำแปรงฟันครับเข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรก็เสร็จแล้วก็แต่งตัวใส่เสื้อผ้าครับแล้วก็ลงมาข้างล่างมาทานข้าว
จากที่ไม่เคยทำเลยเออ
ก็ดูแลใช่ครับ ไม่คิดว่าจะได้ทำแบบนี้ไม่คิดว่าจะได้ดูแลแม่อะไรขนาดนี้ครับ
อืมเวลาอย่างแปรงฟันเราต้องบอกไหมคะ
ใช่ครับต้องบอกต้องย้ำว่าแปรงแปรงแปรงอย่างนี้นะครับต้องบอกใช่ครับ
ยังไงบ้าง อ๋อค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็ทำตามตลอดแล้วเราต้องสาธิตให้ดูด้วยไหม
ครับ เอ่อเราก็บอกท่าทางด้วยครับอย่างนี้
อืมค่ะ เวลาคุณแม่ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เราก็ค่อยพูดแบบใช้คำพูดที่มันอ่อนหวานอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมมาตอนแรกเนี่ยครับแม่ก็ยังยังไม่รู้จักไม่ชินด้วยครับผมก็ค่อยๆพูด
จนถึงวันนี้รู้สึกว่าเราเข้ากับคุณแม่ได้มากขึ้นหรือยัง
จนถึงวันนี้นะครับก็ เข้าได้มากขึ้นครับมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะครับอ่า
ค่ะค่ะอ่า
ใช่
สามารถพูดคุยหรือบอกอะไรคุณแม่ก็จะจะฟังเรามากขึ้นใช่ไหมคะอ่า
ครับ ใช่ครับ ขอส่งกำลังใจให้ผู้ที่ดูแลครอบครัวหรือคุณแม่กับคุณพ่อนี่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมนะครับก็ต้องเป็นเรานี่แหละครับที่ต้องดูแลท่านเนาะเพราะว่าท่านก็ดูแลเรามาครับขอให้แบบสู้ๆนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ